นายสมศักดิ์วงหาดเกษตรกรบ้านหนองแวงตำบลโนนแดงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามกำลังขับขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนำผู้สื่อข่าวเข้าไปเยี่ยมชมบ่อเลี้ยงกุ้งฝอยหอยขมและปูนาซึ่งเลี้ยงรวมไว้ในบ่อเดียวกันโดยนายสมศักดิ์ได้กล่าวว่าจากที่ไปหากุ้งหอยปูปลาตามหนองน้ำธรรมชาติและสังเกตเห็นว่าทั้งกุ้งฝอยหอยขมและปูนาก็อยู่ในหนองน้ำเดียวกันได้ตนจึงได้ทดลองนำมาเลี้ยงไว้โดยปรับพื้นที่นาข้าวทำเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งฝอยหอยขมและปูนาโดยเริ่มทดลองเลี้ยงเมื่อต้นปีนี้ปรากฏว่าได้ผลดีจึงขยายจากหนึ่งบ่อเป็นห้าบ่อในพื้นที่ประมาณเกือบสองไร่ส่วนน้ำก็อาศัยสูบน้ำจากลำห้วยธรรมชาติมาเติมในบ่อเลี้ยงและเมื่อน้ำห้วยธรรมชาติแห้งก็จะใช้น้ำบาดาลโดยสูบน้ำมาที่บ่อพักขนาดใหญ่ที่ตนขุดไว้ก่อนจากนั้นจึงสูบน้ำเข้ามาเติมในบ่อในบ่อเลี้ยงกุ้งฝอยหอยขมและปูนาสำหรับอาหารที่นำมาเลี้ยงก็จะเป็นหัวอาหารกบหัวอาหารปลาทั่วไปผสมกับอาหารตามธรรมชาติโดยจะมีกิ่งไม้มีก้านทางมะพร้าวเพื่อให้หอยขมนั้นได้จับยึดและเป็นที่หลบแดดของปูนา ส่วนขอบบ่อก็จะมีผ้ายางขึงกั้นไว้เพื่อกันไม่ให้ปูนั้นไต่ออกจากบ่อซึ่งจากการทดลองเลี้ยงกุ้งฝอยหอยขมและปูนาในบ่อเดียวกันมาร่วมครึ่งปีก็ยังไม่มีปัญหาอะไรทั้งกุ้งฝอยหอยขมและปูนาล้วนขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนมากขึ้นและได้จับขายมาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วทำให้มีรายได้เสริมที่ดีจากการเลี้ยงกุ้งฝอยหอยขมและปูนารวมในบ่อเดียวกันตนจึงตั้งใจที่จะขยายบ่อเลี้ยงเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับการทำนาปลูกข้าวครับ ครับเฮ็ดเฮ็ดมัดเฮ็ดมัดโดนปานใดล่ะครับเลี้ยงสามอย่างอยู่ในน้ำกันนี่ครับ
ก็บางต้นปีนี่ไหมปีหกสี่นี่ไหม
อืมครับ
แต่ว่าก็ขายได้หลายเอาเด้
อ๋อครับ
บางสงกรานต์ขายก็ได้เศร้าละพันเศร้าละเจ็ดแปดร้อยอยู่
อืมครับครับ
ผิดแต่ว่าบ่มีของขาย
อ๋อครับ
ครับ
ตอนตอนนี้เฮ็ดพื้นที่หลายปานใดครับที่ที่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยเลี้ยงปูอยู่น้ำกันนี่
ขาย ก็หาบ่หาบ่ก็เฉลี่ยประมาณจัก ไร่กว่าหรือสองไร่นี่ละ
ประมาณนี้อ๋อครับแต่เก่าแต่เก่าปลูกเขามาบ้างนี่
ครับแต่ก็ปลูกเขา
อ๋อครับเอาน้ำไม่ได้ใช้ครับน้ำ
ที่แรกก็น้ำห้วยน้ำคลองธรรมชาติ
ครับ
วันนี้พอดีน้ำคลองธรรมชาติมันก็บ่ไหล
ครับ
มันก็เหมือดแล้ว
ครับ
วันนี้ผมก็เลยเอาน้ำบาดาลลงมาใส่เลี้ยงไว้ทาฝน
อืม
ฝนมากกะจังสีสบายใจตอนนี้ยังเหนื่อยอยู่เด็กสูบน้ำสี่มือหามือสูบทีนึง
อืม อืม
ก็มาสั่นกับมีหมองเลี้ยงกุ้งอ่ะบ่มีมันสิมา
อืม
อ่า เจือบ่อเจือบ่มีน้ำมันก็สิตายเนาะ
อืมครับ มันมันบ่เข้มบ่ครับน้ำบาดาลมัน
บ่ครับ
มันมันอยู่ได้บ่ตายเด้
บ่ตายครับเพราะว่า
อ๋อ
ผมผักแล้วเด้ ผมผักคุณแล้วผมยังสูบลงมาใส่นะ
อืม
มันมีสระผักอยู่
อ๋อผักผักอยู่บ่อซะก่อนแล้วจังสูบจากสระใหญ่มาใส่อีกเทื่อนึง
ครับ ครับผม
อ๋อครับครับครับ
ครับ
ตั้งไอเราเอาพันธุ์มันนี่ครับเฮามาได้ใส่ครับไปซื้อติพวกปูพวกกุ้งพวกหอยหรือว่าไปหาน้ำหนอง
หาน้ำหนองครับกุ้ง
อืมครับ
หอยก็หาน้ำหนองแต่ว่าปูก็ซื้อเพิ่นอยู่
ครับ อืม
เพิ่นคนมาขายก็เลยซื้อเพิ่นโลละ
ครับ
ร้อย
อ๋อหมายถึงที่เพิ่นก้นมาบ่บ่ได้ไปซื้อน้ำน้ำหม่องที่เขาเลี้ยง
ครับ บ่บ่ได้ไปซื้อน้ำฟาร์มเพิ่น
อ๋อไทไทบ้านเพิ่นก้นก็ขายไอ้ซื้อมาขายกับลองมาปล่อยเบิ่ง
ครับ เพิ่นคนมาขายก็เลยมาปล่อย
ครับครับ
ปล่อยแล้วนี้ก็ว่ามันว่ามันแพร่แล้วล่ะแล้วเบิ่ง
อืม อ
ขยายืพันธุ์ได้แล้วล่ะ
ม ครับครับเอาเลี้ยงจังไดมันจังบ่ตายบอกพี่น้องด้วยครับ
ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ
เฮ็ดจังได อ่าจังไดครับ
เน้นธรรมชาติคือบ่อดินเท่านี้ล่ะบ่ไห้บ่อหน้านี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเฮาเฮาต้องกันในจังหน่อย
ครับ
บ่ให้ ปลาช่อนปลาใหญ่เข้ามารบกวน
ผมบ่บ่ให้ปลาใหญ่เขามารบกวนเลย
ครับ
ครับครับ
อยู่ให้อยู่แต่เขาซะสามอย่างเนี่ย
อืม
มันมันก็สิอยู่กันได้นะ
ครับครับ
เบิ่งแล้วมัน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 บ่รบกวนกันไหม
ครับกันจังไดครับเห็นเห็นเอามุ้งดิเฮ้ยยังเฮ้ยเอาเฮ้ยอย่าง
เอาผ้าแหล่เขานี่ละผ้าเขียวผ้าล้านเขานี่ละ
ครับ
กันรอบไว้เพื่อบ่ให้ ขันเวลาฝนตกปูมันมาสิไตเนาะ
ครับ
กันไว้มันไตออกบ่ให้มันออกไปให้มันอยู่ในบริเวณนี้
อ๋อ ครับ
เวลาเขาใส่สะดุ้งเขาจากนั่นเขาก็มางมมา ดักเอาสิละ
ครับ
ก็พอได้อยู่
อืม
ปูด้วยนี่ก็เป็นราคาเนาะ
ครับ ครับ
ย่างหน่อยก็แปดสิบบาทหลายย่างคอกันได้
ครับ <laughs> เอายังให้มันกินครับนี่สามอย่างอยู่น้ำกันนี่
หัวหาร
อืมหัวหันหัวหยังหัวหันป่านี่ติ
หัวหารปลาหัวหารกบนี่แหละ โยนลงไปมันก็จะกินทั้งมันเอง
อ๋อ ครับให้ซื้อมือบ่หรือว่ามีแนวอื่นน้ำบ่ครับ
บอกสามมือที่มือแล้วแต่มือไหนยากก็แล้วไปมือไหนง่ายก็ขึ้นมันก็มาให้
ไม่เหลือแต่เอาล้มติเดียวเนี่ยให้
แล้วแต่อารมณ์เนี่ย
ไม่ <laughs> หาว่า
เอา
เออ
มันไปเอากินคืองัวเนาะคือหมูไหม
อืม มันบ่กินกันติ
บ่บ่ครับบ่กิน
อืม ครับครับบ่มีอย่างอื่นเลยบ่ครับนอกจากหัวอาหารแล้ว
บ่มีครับ
แล้วเราธรรมชาติของมันนี่คือผมเห็นคือจอกน้อยยังคือขึ้นอยู่จอกจอกจอกแหนไหม
ธรรมชาติก็หาไม้หาอะไร จอกมาให้แน่อยู่ไม้เอามาให้มันจับแน่
อ๋อไม่มันจับ
เออจังไม้เศษไม้ใบหญ้าเอามาให้กุ้งส้นหอยจับปูส้นยังไม่สิละ
ครับ อ่าบักการบักเผา
ก้านมะพร้าวก้านตาล
ครับ
มัดไม้ร่วมกันก็ได้
ครับครับ
มาใส่เห็นมัน
ได้ปลูกหยังอ้อมๆให้ให้เป็นอาหารมันน้ำแนวบ่
บ่ครับมีแต่ปลูกหญ้ากันดินสุดดินทั้งซื้อ
อ๋อครับ
ปลูกหญ้าก็คือหนึ่งอ่ะให้ให้กล้วยละหญ้าในเปียนี่ถ้าเดียวเดือนหนึ่งก็ได้เกี่ยวเดือนหนึ่งก็ได้เกี่ยว
ครับ ครับครับ
แต่เกี่ยวสี่เดือนหรอนี่จะพาเทศมันสี่เดือน
อืมเลี้ยงมาตั้งแต่ต้นปีมันนี่มีปัญหาหยังบ่ครับสามอย่างอยู่น้ำกันนี่
ครับ มีปัญหาอย่างเดียวคือน้ำหน่อยจังหน่อย
ครับ
เพราะว่าเฮ้ามันเป็นกันดารน้ำเนาะ
ครับ
น้ำอย่างไหนหน่อยอยู่ดอกขันมัน มีคลองมีอย่างคือเพิ่นจังชนมาท่านที่ก็คิดว่าสิสบายใจอันนี้
ครับ
ก็เฮ็ดบ่อไว้ ร่องรับไว้ถาฝนนี่เนี่ย
ครับอืม
ธรรมดาก็สิหลายก็นี่อยู่น้ำเด้นี่ก็ออม ยอมยอมยอมมาให้มันอยู่อันเถอะเด้อถ้ามันบ่ตาย
ครับ ครับอืม
ถ้าหอดฝนครับ
หากพี่น้องอยากศึกษาเรียนรู้นี่จังไดครับโทรมาถามได้บ่มามาเบิ่งมายามได้บ่
ได้
ครับครับ เพิ่นเพิ่นสิติดต่อจังไดครับมาเทื่อเพิ่นอยากศึกษาเรียนรู้อยากถามไทย
แต่ที่เบอร์โทรทันว่าจังซี่นั่นเนาะ
อ่าเบอร์ใดครับเบอร์ใด
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
หกสองหนึ่ง
ครับ
สี่เจ็ดสี่หก
อืมโทร
สมศักดิ์
ครับโทรมาถามไทยกันได้เลย
ครับศึกษาได้
ครับบ่มีหวงวิชามีแต่อยากบอกจากแบ่งปัน
บ่ นี่ มันมันบ่พ่อขายดอกเฮ็ดโลดพี่น้อง
ใครก็ปลูกเขาแม่นบ่
แมน
รู้สึกว่าใครกลัวบ่
ครับใครกลัวจะจะขายเป็นกิโลผมขายโลสามร้อยที่กุ้งนี่
บ่กุ้งไฟนี่ติ
ครับผม
กุ้งน้อยเฮานี่ติกุ้งเต้น
กุ้ง โลสาม
เออครับ จังหลังจากเฮ็ดมาได้หลายเดือนแล้วเนี่ยเตรียมที่สิขยายบ่อให้มันหลายขึ้นบ่
ครับเตรียมอยู่
อืม
เตรียมอยู่เพราะว่ามันไปอย่างสิเขากับบริซื้อพันธุ์ดิ
อืม
มันก็เฮ็ดง่ายไปน้ำ
อืม
ที่แรกก็พันกับพันหาได้เด้นี่บ่ได้ไปซื้อสั่งน้ำฟาร์มน้ำตัวละสามบาทสี่บาทคูละหาหกบาทน้ำเขาเด้
อืม
หางมาได้ก็มาเที่ยวไอ้ซื้อนี่บัดนี้เลยเลยเป็นส่วนตัวของมันว่าบ่ให้น้องอื่นมารบกวน
ครับ
มันก็แพ้สมใจอยู่
ครับครับ
ก็ได้
ขยายก็สิตักเอาอยุไอ้ไอ้
หางเอาสิละ
เออ
เอาสิไปเที่
ยังไปเที่ยวใส่ไอ้หม่องน้องอื่นที่เขาเฮ็ดอ๋อครับครับครับ